สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาตั้งแคมป์ ริมน้ำตก โตนปลิวชื่อว่าภูทับฟ้าแคมปิ้งนะครับ ไปดูกัน เราจะมาทำการกางเต็นท์กันนะครับ พื้นที่ติดกับน้ำเลย ขอพักก่อนนะครับหนึ่งงีบ แล้วเจอกันวัยรุ่น ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นกันนะครับเผลอหลับกลางวันไป กินอะไรกันดีครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ากินอะไร จะไป ตอนนี้เราหิวมากเราก็ต้องไปออกล่าอาหารตามธรรมชาติกันนะครับ ไปซื้อส้มตำเอ้ยไม่ใช่หาอาหาร อาหารตามธรรมชาติ
ต่ออะไรคะ
หาอาหารอยู่ครับ กำลังล่าอยู่
ล่าอะไรคะซื้อ
การล่าอาหารเป็นสิ่งที่ยากมากในการดำรงชีวิตอยู่ในป่า
เวอร์
จากการที่ผมไม่ได้ล่าอาหารมาผมก็ได้อาหารมา สามสี่ อย่างเลยครับ ซึ่งผมใช้พลังกายพลังใจในการล่าอาหารมากหมดไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้วน กินก่อนแล้วกันนะ บรรยากาศตอนกลางคืนสุดยอดมากเลยนะครับ ฟินมาก ฟินไหม
ฟินมากแต่ว่าเมื่อกี้ยุงเยอะอะ
ที่นี่นะครับยุงทำการเวลาห้าโมงถึงหกโมง
ห้าโมงถึงหกโมง
<laughs> ลองดู หมดไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งวัน ตอนนี้อิ่มมาก ไปดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหน แล้วไปดูท้องฟ้ากันนะครับ ไป
The next day.
ตอนนี้ก็หกโมงเช้านะครับ มาล้างหน้ากัน การพักแคมป์ริมน้ำเป็นอะไรที่ฟินมาก เพราะอะไรแม่งเย็นโคตร กลางคืนแบบนอนต้องห่มผ้า Let's go สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะไปน้ำตกโตนปลิวนะครับ ซึ่งทางเข้าอยู่ห่างแค่ร้อยเมตร เท่านั้น แบบใกล้มากอ่ะ ก็เลยเราต้องแบบไปหน่อยนะ Let's go เรามาถึงกันแล้วนะครับ น้ำตกโตนปลิวแห่งรัตภูมิ โอ้ shit โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอแล้ว
เราก็เล่นน้ำตกโตนปลิวนะครับ น้ำตกโตนปลิวนะมาจากคำนี้คำว่าโตนมาจากน้ำตก ปลิวมาจากการที่น้ำอ่ะไปโดนกับแผ่นหิน แล้วแบบ ปลิวออกมากลายเป็นละอองน้ำอะไรแบบนี้ ซึ่งไอเนี้ยมันมีทั้งหมด สิบชั้นนะน้ำตกเนี้ยเราอยู่แค่ชั้นแรกเองนะ ผาที่เห็นอะมันสูงประมาณสามร้อยเมตร เกือบหนึ่งสนามวิ่งอะ สูงมาก สวยมากครับทุกคน เราไปน้ำตกต่อชั้นสองนะครับ ใช่ไหมพี่สมัย
ใช่ค่ะ
ว้าว อันนี้คือชั้นที่สองของน้ำตกโตนปลิวนะครับ ชื่อว่าน้ำตกโตนปลายสายลุง เอ้ยน้ำตกโตนสายลุงอ่า ซึ่งดูจากในกล้องเนี่ยมันดู ดูเตี้ยมากแต่ของจริงคือสูงมากเลยนะสามร้อยเมตรนะมั้งเนี่ย สูงจัด โดยรวมนะครับบรรยากาศที่นี่คือแบบสุดยอดได้ feel แบบ weekend จริงๆอ่ะแบบมาพักผ่อนนะ สบายมาก อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็เยอะครบลานจอดรถเดินไปแค่ห้าสิบเมตรไม่ถึงร้อย ถึงเลยค่ากางคนละหนึ่งร้อยบาทมีปาท่องโก๋ให้ตอนเช้ากาแฟฟรี ถ้วยจาน ยืมได้ถูกมากคนละหนึ่งร้อยบาท ต่อการพักกับบรรยากาศข้างน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกทั้งคืน ที่ภูทับฟ้าแคมปิ้งสอง น้ำตกโตนปลิวรัตภูมิ ว้าว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันว่าทริปหน้าเราอ่ะจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ไปเจอกัน